สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นรถคันนี้นะครับผม อ่ะนี่นะครับผมมีชื่อว่า Ardent Love นะผมนะ เป็นรถคลาส B นั่นเองนะครับผมนะ เป็นรถคลาส B Speed Pass ซีซั่นที่ สามสิบสอง หรือซีซั่น ล่าสุดนะตอนนี้นะผม อืมซึ่งเรามาดูรูปทรงรถกันก่อนนะครับผม อ๋อค่อนข้างสวยเลยนะครับผมนะ อืมทรงคล้ายๆรถคลาส A เลยนะครับผมนะ อ่ะเรามาดูค่ากราฟกันก่อนนะครับผม อืมค่ากราฟก็ ค่ากราฟไม่ได้เยื้องไปทางไหนซะเยอะนะครับผมนะเป็นค่ากราฟที่สมดุลนั่นเองนะครับผม ส่วนคุณสมบัติพิเศษนะผมนะทุกๆ ครั้งที่ใช้ไนโตรหรือไอเทมนะผมความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวกสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นระยะเวลาเจ็ดวิ อ๋อกดไนโตรสามครั้ง ความเร็วสูงสุดบวกสี่กิโลเมตรเป็นระยะเวลาเจ็ดวิ อืมถือว่านานอยู่นะผมนะ ไม่ skill อะติดอยู่นานอยู่แต่ว่า skill อะติดง่ายนะผม แต่ว่า skill อะอยู่นานนะครับผม อืมเป็น skill ที่แบบค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะ ส่วนการอัพผมก็ อัพเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวเครื่องไม่มีสายนะผม แรงส่งไม่มีสายนะผม เชื้อเพลิงผมเล่นสายซ้ายนะครับผม เทอร์โบไม่มีสายนะผมเอ็นแทงเล่นสายซ้ายนะครับผม มามาครับผมเดี๋ยวเรามาดูความเร็วของรถคันนี้นะผม วิ่งธรรมดานะผม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดสี่นะ double boost นะผม สองร้อยสามสิบเก้า ดับเบิลยู สิบ สองร้อยแปดสิบห้า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไหล สามร้อยสามจุดเจ็ดอืมก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเรามาดู skill ติดของ ที ดับเบิลยู นะผม โอ้สามร้อยเจ็ดจุดเจ็ดได้เหรอ ที ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู สามร้อยแปดจุดสอง ดับเบิลยู ดับเบิลยู แบบ skill ติดโอ้โหสามร้อยสิบสองเลยเหรอ วิ่งอย่างแรงนะครับผมเออไปเล่นไปนะผมรถคันนี้นะ มาโอเคเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าคันนี้จะดีสักขนาดไหนนะครับผมนะไปชมกันเลยครับ มาครับผมในด่าน เอ็น เอส Golden River นะผม มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นคันนี้กันดูนะผมว่าคันนี้จะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับผมนะ แต่ว่า skill ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะ เพียงแค่กดไนโตรสามครั้งอะความเร็วก็บวกตั้งสี่กิโลเมตรนะ คือรถมันพอๆกับคลาส A เลยนะครับผมนะ ถ้า skill ติดนะครับผม skill ก็ skill การันตีนะผมถือว่าติดบ่อยอยู่นะ เพียงแค่กดไนโตรสามครั้งอะ มาครับผม โอ้ด่านนี้ผมไม่ค่อยชินเลยอะไม่ได้ซ้อมนะผม
Say life will bring discomfort, and I discover we all just suffer 'cause nothing thinks that bad. It comes from one another, we hurt each other just like a think twice about that. Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change,
ถือว่าโอเคนะผมนะ
Yourself up, let yourself
อืมเร็ว ผมไม่ได้กด อี เลย โอ้ชนเหลือที่สอง อืมเวลาเท่าเดิมเลยนะผมนะ ไม่ได้ซ้อมเลยด่านนี้นะผม วิ่งมั่วนะผมนะ
I've got scars, put up my guard. I don't wanna get torn apart. I start to feel my heart race faster, it's pumping hard. And all I want is to be something. That's why I just keep on running. Can't stop what you don't see coming.
อ่ะมาครับผมในด่าน Train Station นะครับผมนะ
Coming. How can I trust
คือช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังไงดีล่ะ คือช่วงนี้ผมไม่ได้เข้าโซแลนเลยนะครับผม เอ่อเพราะว่า ด้วยตอนนี้นะผมบัญชี Facebook นะผมไม่สามารถล็อกอินได้นะผม เหมือนเขากำลังปรับปรุงอะไรสักอย่างเลยนะครับผมนะ ซึ่งผมไม่ได้ล็อกอิน โอ้ก็ตั้งแต่ลงคลิปโซแลนล่าสุดเลยนะครับผมนะ คือที่ผมไม่ได้ล็อกอินนี่เพราะว่าเอ่อตอนแรกผมอัดคลิปมาแหละครับผมว่าจะรีวิววิญญาณยุทธไหมเออพอทีนี้ผมเปลี่ยนวิญญาณยุทธเสร็จปุ๊บมันให้ผมล็อกอินใช่ไหมเออ ผมก็เลยล็อกอินใหม่ปุ๊บ พอล็อกอินใหม่ปุ๊บพอจะเข้าล็อกอินเอ่อ Facebook อ่ะมันล็อกเข้าล็อกอินไม่ได้เพราะว่าบัญชีผมมันอยู่ Facebook นะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังเข้าไม่ได้เลยนะครับผมนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ตอนไหนนะครับผม แต่ว่าบัญชีนักท่องเที่ยวหรือ Google นี้เข้าได้เหมือนเดิมนะ อืมเอาตามความรู้สึกผมนะโอ้ยเดี๋ยวโอเวอร์ดีพลาด เดี๋ยวแป๊บนึงนะผม ตามความรู้สึกผมนะผมถือว่า อุ้ยเอาโอ้โห น่าชน อืมมา เดี๋ยวแป๊บนึง ส่วนตัวไม่ได้เล่นบ่อยด่านนี้นะ ไม่ชอบนั่นเองนะผม โอ้โหที่สองนู่นที่หนึ่งไปไหนแล้วเนี่ย อืมเอาตามความรู้สึกผมนะผมคันนี้ก็ ขับง่ายผมไม่ได้ยากเลย จะทันหรือเปล่าเนี่ย ต้องวิ่งอย่างเร็ว ทันดิ โอ้โห เจอแต่คนโหดๆแล้วนะโอ้โหเขาวิ่งสี่สองเลยเหรอสี่สองสี่สามเลยเหรอ ถ้าผมวิ่งเต็มเต็มที่ก็ประมาณสี่สี่มั้ง ถ้าเล่นคาร์เอนะ แบนด่านนี้ไปนะผมไม่ถนัดนะ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ถนัดไม่ได้ซ้อมเลยนะผม คือด่านมาใหม่เยอะมากนะผมนะ อ้าว เอ็น เอส Golden River อีกแล้วผม
So I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do.
คือด่านมาใหม่นี้เยอะมากนะครับผมนะ ล่าสุดเลยก็เป็นด่านห้าดาวเข้ามานะ ก่อนหน้านั้นนี่ก็เป็นด่านสี่ดาวนะผมนะ สี่ดาวผมก็ยังซ้อมไม่คล่องเลยห้าดาวเข้ามาแล้วนะครับผม คือช่วงนี้ด่านเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับผม แต่ก็ดีผม เออได้ปั๊ม เอา อ่าเวิร์กช็อปอะหลอดสีส้มนะเออมันได้ครั้งละเก้านะ เพียงแค่เราทำเวลาครบ อ่าเท่านั้นเท่านี้เราในกิจกรรมนะนะมันก็จะได้มานะครับผม ทำเวลาให้ถึงเวลานั้นเวลานี้ของแต่ละด่านนะนะ ที่มันเป็นด่านใหม่เข้ามานะผม ไปนิดนึง โอ้ อุ้ยขวาขวาไปหน่อยนะผม ร่วงโด โอ้ไม่ถึง ผมต้องรีรถเลยเมื่อกี้เนี่ยไม่ถึงนะผม ตรงนี้ต้องทำโชว์ดิแต่ว่าไม่ทันละ ความเร็วไม่ได้ เอ้าเลี้ยวขวาไม่ออกไม่เป็นไร โอ้พลาดเยอะนะตานี้ อ้าว ลืมลืม โอ้สองเก้า ลืมทางลัดเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ไปอ้อมด้านซ้ายเลยนะผม ถือว่าโอเคนะครับผมนะขับง่ายนะผมคันนี้นะผม การเก็บเป็นแทงอาจจะยากไปนิดนึงนะผมแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมถือว่าขับง่ายอยู่นะผม โอ้ Sands of Time ได้อยู่นะผมด่านนี้ อ่ะครับผม Sands of Time นะครับผม โอ้โหคลาสทีไอโซ เจอแต่รถหินหินทั้งนั้นเลยผมถ้าตานี้ผมเข้าหนึ่งในสามนะผมแต้มผมก็จะสอบขึ้นเป็นอ่า Diamond หนึ่งนะครับผม คือผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยน่าจะประมาณเท่าไหร่นะเกือบอาทิตย์เลยเกินอาทิตย์แล้วนะครับผมเพราะว่า คือตอนนี้ผมเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่นะผมคือผมต้องใช้เวลานานนะในการย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเครื่องนี้นะผมนะเครื่องที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะผมนะ ตอนผมเปลี่ยนเครื่องผมเล่นใหม่ๆผมก็ยังไม่ชินนะก็เลยปรับปุ่มอะไรบ้างผมก็เลย เออมันยังไม่ชินนะผมแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วนะครับผม โอ้โหโดนเบียด โอ้ไอรอนไม่ติด อ้าวชนกันหมดเลยเหรอ วี มาใส่ในโตก็แล้วกันในโตไม่มีเล่นโค้งหน้า อัดจุดตรงนั้นอุ้ยไม่เต็ม วี ต้องเลี้ยงบูธตรงนี้นะ เวลาดีอยู่เวลาดี อืมเกือบ เฮ้ยเวลาได้อยู่นะเนี่ย ประมาณหนึ่งจุดสองสองสองได้อยู่ โอ้คาทีหายเลยนะ คาทีกับคาเอชูติ้งสตาร์ ถือว่าขับดีนะแต่ว่าสำหรับผมมันเลี้ยวยากนะ สองสาม ได้อยู่นะผม โอเคเลยนะผมคลาส B คันนี้ขับง่ายเอาผมที่สองเหรอที่สามก็พลาดนะผม อ่าครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับรถคันนี้นะผม Ardent Love นะผมนะ รถคลาส B Speed Pass ซีซั่นที่สามสิบสองนะครับผม สำหรับผมนะผมให้อ่าแปดเต็มสิบนะครับผมนะ ผมยังติดเรื่องนิดๆเล็กๆน้อยๆอ่ะอย่างเช่นการเลี้ยวนะผมการเลี้ยวก็มันโอเคอยู่นะผม อ่าแล้วก็การเก็บ เอ็นแทงอาจจะขึ้นช้านิดนึงนะผมแต่ว่าพอเล่นได้นะครับผมนะ ส่วนความเร็วนี้เอ่อสู้คลาส A ได้เลยนะครับผมนะ แต่ว่าคลาส T ไม่ไหวแน่นอนนะผม <laughs> ความเร็วมันต่างกันเกินนะผมแต่ว่าคลาส A นี่พอสู้ได้นะครับผมนะเออ แต่ว่าโดยรวม skill ผมว่ามันค่อนข้างเป็นคลาส B คันหนึ่งที่แบบ skill ค่อนข้างน่าตอบโจทย์เลยนะครับผมนะสำหรับคนที่ไม่มีคลาส A นะครับผมนะหรือสำหรับคนที่เบื่อคลาส A สายฟรีแล้วอยากลองมาเล่นคลาส B บ้างนะผม คันนี้ผมแนะนำเลยนะคลาส B นะ Speed Pass สายฟรีผมเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมนะได้ถาวรเลยนะผม อัพเต็มคันนี้แรงมากครับผม อ่ะเดี๋ยวขอเสริมสักนิดนึงนะครับผมนะอันนี้นอกเรื่องนะผมนะ ก็คือตอนนี้ก็อย่างที่พูดไปนั่นแหละครับผมนะคือโซแลนผมเข้าไม่ได้ผมตรงตอนนี้นะ คือบัญชีหลักผมอ่ะกับบัญชีที่ผมทำคลิปนะมันอยู่ที่ Facebook นะครับผมนะส่วนบัญชี Google กับบัญชีนักท่องเที่ยวนะมันเข้าได้นะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังปรับปรุงหรืออะไรสักอย่างนี่นะครับผมนะผมก็ต้องรอไปนะผมนะก็ไม่รู้ว่าจะเข้าได้เมื่อไหร่นะโซแลนนะผม ไม่ได้เข้ามาประมาณเกือบจะสิบวันแล้วตอนนี้นะ ก็ตอนนี้ก็ เข้าไม่ได้นะผมต้องรอผมก็ต้องรอไปนั่นแหละครับผมนะ แต่ว่าเดี๋ยวเอ่อจะลองไปเล่นเกม ตัวหลวดอาลู่อ่ะสัพยุทธวิญญาจารย์นะครับผมนะ แต่ว่าโซแลนผมก็ยังจะเล่นเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าอยากลองเล่นตัวหลวดอาลู่นะ อ่าเดี๋ยวจะ ทำคลิปลงให้ดูนะผมตัวหลวดอาลู่เนาะคือใครที่เล่นเป็นหรืออะไรนี่ เอ่อคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันว่ามันเล่นยังไงอะไรบ้างนะผมนะ นะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม